นี้นะครับจะมาเปลี่ยนกรอง DATATEC นะครับเป็นรุ่น HONDA JAZZ GD นะครับกรอง DATATEC คืออะไรกรอง DATATEC คือกรองอากาศผ้านะครับที่สามารถล้างน้ำได้นะครับอายุการใช้งานของเขาเนี่ยมากกว่า 100,000 โลเลยนะครับวันนี้ครับเดี๋ยวมาเปลี่ยนกรองอากาศของรถ Jazz GD กันนะครับเดี๋ยวมาเปลี่ยนกันเลยครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ อันจะเจอนี่นะครับกรองอากาศเป็นกรองเดิมนะครับนี่ครับผม ไปดูนะครับอันนี้ไม่ต่ำกว่า 20,000 โลนะครับ นี่ดำเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับมาเดี๋ยวผมมาเปลี่ยนให้ดู วิธีการเปลี่ยนนะครับก็ง่ายเอาผ้ามาผืนหนึ่งก่อนนะครับเป็นผ้าสะอาดนะครับเช็ดไปในหม้อกรองเช็ดเพื่อให้ฝุ่นอันเก่ามันออกก่อนนะครับ เช็ดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเอากรองมาเปลี่ยนกันเลยนะครับ แกะออกจากพลาสติกมาเรียบร้อยแล้วนะจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับอันนี้จะเป็นของเดิมนะครับนี่ครับอันนี้จะเป็นกรองอากาศใหม่นะครับเป็นกรองอากาศผ้านะครับของแบรนด์ DATATEC นะนี่ครับลักษณะเห็นไหมครับความลึกกับความนี่เขาจะต่างกันนะมาเปลี่ยนเลยนะครับผมวิธีการเปลี่ยนนะครับก็นี่เลยครับปุ๊บ วิธีการเปลี่ยนง่ายๆนะครับ วาง เลยนะปึ๊บ ใส่เข้าไป เหมือนเดิมเลยครับผม ง่ายๆครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ครับวิธีการเปลี่ยนเท่านี้จริงๆครับผมง่ายครับ5 นาทีก็เสร็จครับกรองอากาศ DATATEC ครับนี่ครับกรองอากาศ DATATEC ครับล้างน้ำได้ใช้งานได้กว่า 100,000 โลนะครับล้างน้ำได้มากกว่า 10 ครั้งครับสินค้ามีรับประกัน 1 ปีนะครับสแกน QR code ลงทะเบียนรับประกันได้เลยครับผมราคาเพียง 1,290 บาทนะครับทุกรุ่นนะครับมีทั้งรถจักรยานยนต์และรถยนต์นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ